สวัสดีค่ะเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะคะ ก็ วันนี้เห็นหน้าตาแปลกๆกันเนาะ ก็คงจะรู้แล้วว่าแปลกเพราะอะไรเพราะว่าเราทำหน้าม้านั่นเอง โทษนะที่มีเสียงแทรกก็อืม นี่ก็บ่ายละ ก็วันนี้จะมาทำ Squishy Experiment ดำเอ้ย Experiment number one นั่นเองเรียกถูกหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกกันไปนะ อะไรเนี่ย ถามจริงเหมือนเด็กเออตรงนี้เนี่ย ก็นะ ก็ ทำไมไม่ถ่ายกล้องหลัง ถ้าเกิดทีนี้ ต้องถามแน่นอนว่าทำไมไม่ถ่ายกล้องหลัง เพราะว่ากล้องหลังไม่พร้อมนะคะ ที่มันไม่พร้อมโอเคไปดูสกุชชี่ที่เราจะไปทำกันเลย โอเคมาดูชิ้น ชิ้นแรกในวันนี้ และจะเป็นนี่เลยแพนด้าบัน คือไม่มีของแท้นะ เพราะว่าเรา ช่วงนี้เราไม่ซื้อของแท้ แท้ไม่แท้ไม่สำคัญขอให้ได้ได้บีบก็พอนะคะ นี่เลย อันนี้ แข็งนะ แล้วก็จะเป็นบาลเชนแบบแลบลิ้นนะ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็น เสียงแทรกนะ ก็พอดีว่า ข้างๆข้างล่างอ่ะ มันจะ เป็นแบบพวกรถขนทรายก็กำลังขนทรายอ่ะ ได้ยินป่ะไม่รู้เป็นบัชบันที่ดำมากๆ แล้วก็ ดี ดีเค ดีเฟกดีเฟกไม่ใช่ดีเค ดีเฟกเยอะสุดโคตรเลยฮะ แล้วก็ดำที่สุด อันนี้นุ่มแล้วก็ slow ก็เป็นนี่เลยนี่บัชบัน น่ารักนะ เหมือนของจริงนะหน้าตา ก็จะเป็นพวงกุญแจ อันนี้ก็เป็นรูพวงกุญแจนะ ไอรูใส่ไอพินแต่ว่ามันหลุดแล้ว อันนี้ก็เริ่มดำตรง ขีด อันนี้นิ่มแล้วก็สอันนี้นุ่มแล้วก็ slow อันไหนแล้วว่า อันนี้ slow กว่าแล้วมันก็นิ่มมากๆ อันนี้ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ สองชิ้นผ่านไปแล้วก็ เป็นแมวของแท้มั้งแท้หรือเปล่าไม่รู้ ก็เห็นว่ามีลายเส้นนะ โฟกัสหน่อยสิ ไม่โฟกัสนะ เป็น Made in China นะ เป็น Made in China แน่นอน อันนี้แข็ง แล้วก็ บอลเชนยาวด้วย นี่แข็งแล้วก็ไม่ slow ด้วย ไม่ค่อยนุ่ม ค่อนข้างที่จะบีบยาก แล้วก็จะมีเมลอนบัน เกือบเอามา แช่หมด ไม่ไม่เกือบหรอก หมดแล้วอะอืม เกือบหมดอ่ะ อืม เป็นเมลอน เออ เมลอน เอ้ยเราว่าเราไม่เอาเมลอนเลยดีกว่า เราเปลี่ยนใจ นี่เอาเป็นนี่ดีกว่า เก็บไว้ในแพ็กเกจมาการอง <laughs> โอเคนะ แฮมเบอร์เกอร์ แกะ ใส่ไว้ในแพ็กเกจมาการอง นี่ ชิ้นที่เรารอคอย อันนี้นิ่มมาก แล้วก็ slow ด้วย กลิ่นออกเนี่ยอยู่ตั้งไกล ใครไปเริ่มแช่กันเลย ก็จะตอบไม่ถูก แช่สิบห้านาทีนะ โอเค สิบห้านาที เห็นไหมนาฬิกาเล็กๆอ่ะ โอเค ครบห้า ครบสิบ ครบสิบ สิบห้านาทีเมื่อไหร่เจอกัน โอเค ผ่านไปกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้นะ ก็ยังไม่ครบสิบห้านาทีนะ ก็ เล็ม ดีว่าเล็มหน้าม้านะ เพิ่งทำเมื่อคืนนะมันไม่ค่อยชิน ก็มีเกพอเล็มให้ จุดจุดจุดดูดีขึ้นปะ <laughs> แต่คงไม่ได้คำตอบหรอก อืม ก็แค่อยากจะอวด โอเค เข็มยาวชี้เลขเก้าก็สิบห้านาทีแล้ว เดี๋ยวเจอกัน โอเค ก็ครบสิบห้าก็ ครบสิบห้านาทีแล้ว เข็มยาวชี้เลขเก้าเลย เดี๋ยวไปเอาสกุชชี่ก่อนนะ ที่เก็บตัดต่อ แป๊บหนึ่ง ได้มาแล้ว โอเค ไปดูกันทีละอย่าง ก็ชิ้นแรกเย็นๆทั้งนั้นเลยมาดูแรกโอ้โหสัมผัสตรงนี้บีบยากจัง เป็นแมวนะมาดูความสโลว์อุ้ยแข็ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดู มันเริ่ม มันมันยังไงอะ มันไม่สโลว์ขึ้นหรอกแต่ว่าเรา กด มันเห็นรอยเล็บอะเราจิกนอนเห็นรอยเล็บ อุ้ยฮิฮิฮิ อ่าเห็นแล้วแบบ ไม่เห็นอะ ก็มันก็แข็งอะแข็ง ก็มาดูชิ้นนี้ชิ้นนี้น่าตื่นเต้น เฮ้ยแข็งอะ เฮ้ย อุ้ยอืดอาดอะนึกว่าเสร็จนึกว่ามันขึ้นเสร็จแล้วละ อืดอาดมากอะ โอ้ so squishy น่ารัก ไม่อยากเชื่อว่ามันจะอึดอัดขนาดนี้นะคะ ดู นี่ อึดอัด โอ้ซุป super super squishy เลยอ่ะ แล้วก็ very very defect เลยอ่ะ defect เยอะมาก แล้วก็ panda bun อุ้ยตาย Bash Bun จะตก panda bun อุ้ยแข็ง อุ้ย ก็ใช้ได้อยู่นะ อุ้ยดังก๊อกเลยเมื่อกี้ไม่ได้ยินหรอก บู นี่ก็มี defect อะไม่อยากให้มี defect เลย panda bun ชอบ ดูสิ slow จังเลย
ดีแล้วดีแล้วเออ
ก็ Bash Bun เราต้องรีบบีบนะ กลัวว่าความเย็นจะหาย อันนี้ก็ อืม มันแข็ง เออ slow ขึ้น ตอนนี้รู้สึกว่าดูไม่ค่อยตื่นเต้นยังไงไม่รู้
เป็นเสีย
ดูไม่ค่อยตื่นเต้นยังไงไม่รู้ นี่
โอ้น่าจะไม่
คลิปนี้ จะยาวแล้วล่ะ ก็มาดูชิ้นสุดท้ายกัน นี่ตื่นเต้นสุด อันนี้อู้ นุ่มเหมือนเดิมเลย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร อีบ้าบออะไรไม่ใช่
โอ้ slow ขึ้น แฮมเบอร์เกอร์ ก็ไม่รู้สึกเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง มั้ง ชิ้นนี้เราก็ ก็น่าจะผ่านได้นะ ชิ้นนี้ผ่าน ชิ้นนี้ไม่ผ่าน อันชิ้นนี้ผ่าน
บัวจะไปบัวเลย
ชิ้นนี้ผ่าน แล้วก็ชิ้นนี้ผ่าน ไม่ผ่านอยู่สามชิ้น เอ้ยสี่ชิ้น แล้วก็อันนี้ไม่ผ่านแค่ชิ้นเดียวโอเคไปเลยบ๊ายบายคลิปยาวมากเลยขอโทษนะ